สวัสดีครับ พี่น้องทุกๆท่านครับ มื้อนี้มาพ้อกันวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โชค ชัชวาล นำแนวทางฮานอยมาฝากมาตอนพี่น้องคือเก่าเหมือนเดิมครับเป็นประจำทุกๆวัน มื้อนี้มาสายแน่ เนื่องจากว่าติดภารกิจหลายอย่างครับ สำหรับมื้อวานนะครับมื้อวานนี่ฮานอย พิเศษฮานอยปกติฮานอย วี ไอ พี พร้อมใจกันหลุดนะครับหลุดทั้งสามต้องขออภัยพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ครับอืมสำหรับมื้อนี้ก็ได้วางแนวทางไว้นะครับมื้อนี้เอาเอาเต็มชุดลง อ่าเต็มชุดนี่สิเป็น สิบห้าคู่ นะครับแต่ว่าก็ผมลงตัวเด่นไว้ให้พี่น้องแล้วนะครับเป็นตัดเด่นไว้ อืมตัดเด่นไว้แล้วนะครับตามวงกลม ฮานอยพิเศษนี่ก็สิมีเด่นไว้หนึ่งหก สองหก อืม สามหก ห้าหก หกเจ็ดสำหรับฮานอยพิเศษ เลขเบิ้ลก็ ห้าห้า สองสอง ส่วน ฮานอยปกติฮานอยปกตินี่ผม อ่าได้เด่นไว้เป็นแปดนะครับ เด่นแปดไว้ อืมเด่นแปดไว้ก็สิมีศูนย์แปด สี่แปด ห้าแปด หกแปด แปดเก้า อ่าส่วนวิ่งรูดเป็นแปดห้า เลขเบิ้ลครับแปดแปดห้าห้าครับสำหรับฮานอยปกติครับ ส่วนเลขกลุ่มอื่นเอาเลขกลุ่มอื่นอยู่ในนี้นี่ อ่าพี่น้องก็เอาไปพิจารณาเอาว่ามักตัวใดซึ่งอาจจะบ่จำเป็นต้องเป็นตัวที่ผมวงกลมไว้นะครับ เป็นตัวอื่นก็ได้อ่าตัวใดก็ได้ อ่าที่มองมามักอืมโอโอเคตัวละตัวนี้ก็ว่าไป อ่าตัวนี้ผมวงกลมไว้นี่เป็นแนวทางซื่อๆนะครับ ส่วนฮานอย วี ไอ พี ฮานอย วี ไอ พี อ่าวิ่งรูดสิเป็นสองศูนย์ เลขเบิ้ลสิเป็นศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ด อ่าเท่ากับว่า ผมเด่นสองไว้ครับ เด่นสองไว้ก็จะเป็นศูนย์สอง หนึ่งสอง สองหก สองเจ็ด สองแปด เด่นสองไว้ครับ เลขเบิ้ลก็ตามนี้ละ ฮานอยพิเศษนั่นเป็น อ่าวิ่งรูดไปหกหาด้วยพี่น้อง เบิ้ล ห้าห้าสองสองตามนั่นแหละ อ่าส่วนอื่นๆนี่นะครับส่วนอื่นๆพี่น้องเอาไปพิจารณาเอา อ่าที่วงกลมนี่เป็นแนวทาง บางท่าน อาจสิบ่ได้มักตัวในวงกลม อาจสิเลือกตัวอื่นก็ได้ครับเลือกตัวอื่นก็ได้อยู่ในชุดนี้ละ มื้อนี้ก็เลยลงเต็มชุด ครับลงเต็มชุดอ่าหนึ่งชุดจะเป็นสิบห้าคู่อยู่แล้ว สิบห้าหาง แต่ว่าที่ผ่านมาผมคัดเอานะครับ อ่าคัดเอากะ สิบห้า สิบห้าคู่สิบห้าหางนี่ก็สิตัดออกไปห้าก็เหลือสิบนะที่ผ่านมา แต่ว่ามื้อนี้เอาลงเพราะว่าหมู่บ้านนี่ หลุดไปทั้งทั้งสามนะครับเมื่อวานหลุดไปสาม ก็ให้พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งครับเอาไปพิจารณาเบิ่ง ส่วน พี่น้องสมาชิกทุกท่านที่ฟังสิฟังที่เบิ่งกันอยู่ในตอนนี้อยากเข้าไลน์กลุ่ม อ่าไลน์กลุ่มนี่ผมสิมีตัดเป็นชุดเล็กให้นะครับชุดเล็กก็สิมีอยู่ประมาณ ห้าโต เออสี่สี่คู่ห้าคู่ประมาณนี้นะครับ หรือหกคู่บ่เกินนี้ อ่าสิเป็นการตัดพิเศษนะครับ อ่าพี่น้องจงแอดไลน์เข้าไปแอดไลน์เข้าไปที่ ไอ ดี ไลน์โชคเต็งหนึ่งนะครับ C H O K T E N G เลขหนึ่ง ครับนอกจากมีฮานอยแล้วก็มีลาวมีลาวมีหวยหุ้นต่างๆครับมีอยู่เบิดมือแล้วครับพี่น้อง ลงเป็นแนวทางให้ครับ พี่น้องก็แอดไลน์เข้ามาแล้วกันครับเข้ามาฟรีครับบ่มีค่าใช้จ่ายหยัง เพียงแต่ว่าช่วงบ่ายๆผมก็สิมี อ่า เวลาบังในส่วนของการตัดคู่เด่น ครับสิเจาะเด่นให้ทุกๆมือครับอ่าเป็นชุดเล็กนะครับชุดเล็กตัวนี้สิเป็นชุดใหญ่ ชุดเล็กก็สิลงให้ อ่าบางมือก็เป็นสามหางสามคู่ในในแต่ละอันนะครับบางมือก็สี่หาก็ว่าไปตามตามตัวเด่น เอาละพี่น้องนะครับขอให้พี่น้องพิจารณาเอาครับอืมโชคมันร่ำรวยสุขุสุขคนรักษาสุขภาพร่างกาย อ่าไปใส่มาใส่เดินทางปลอดภัย อ่าสำหรับท่านที่ อ่าแอดไลน์เข้ามาแล้วก็อ่าช่วงบ่ายๆเนาะครับเนาะอ่าทุกๆมื้อนั่นแหละครับ อืมก็ได้เบิ่งกันนะครับมีหลากหลายสไตล์ ขอพี่น้องจงโชคดีทุกท่านขอบคุณท่านที่กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ให้กัน ครับเป็นกำลังแรงใจครับพี่น้องขอพี่น้องจงโชคดีทุกท่านร่ำรวยสุขสุขคนสวัสดีครับ